กล่าวไว้นะคะวันนี้ที่ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเน้นย้ำก็มีอยู่ประมาณ 5-6 ประเด็นนะคะประเด็นแรกนะคะในเรื่องของการป้องกันนะคะการทะเลาะวิวาทแล้วก็การประทุษร้ายทรัพย์ของเด็กและเยาวชนค่ะหนึ่งในระดับกองบังคับการนะคะท่านบอกว่าให้ผู้บังคับการนะคะมอบรองผู้บังคับการ1ท่านนะคะเพื่อที่จะลงไปควบคุมดูแลเรื่องนี้โดยเฉพาะนะคะส่วนในระดับกองกำกับหรือโรงพักเนี่ยทุกแห่งนะคะต้องมีระบบฐานข้อมูลค่ะมีกลุ่มเด็กเสี่ยงกลุ่มพื้นที่เสี่ยงรวมทั้งสถานศึกษาที่เสี่ยงต่อการทะเลาะวิวาทแล้วก็ให้วิเคราะห์สถานภาพอาชญากรรมเพื่อเป็นการป้องกันไว้ก่อนนะคะนอกจากนี้ค่ะยังให้หัวหน้าโรงพักนะคะจัดเจ้าหน้าที่ระดับรองผู้กำกับหรือสารวัตรนะคะเป็นนายตำรวจประสานงานกับทางโรงเรียนและก็เครือข่ายผู้ปกครองนะคะเพื่อที่จะร่วมกันดูแลเด็กและเยาวชนอย่างใกล้ชิดค่ะนอกจากนี้นะคะในประเด็นที่3ค่ะยังขอความร่วมมือผู้ประกอบการร้านเกมร้านอินเทอร์เน็ตนะคะให้ช่วยกันสังเกตพฤติกรรมเด็กที่เข้าไปใช้บริการนะคะหากพบสิ่งผิดปกติเนี่ยรีบแจ้งตำรวจทันทีนะคะข้อ4นะคะให้ตำรวจค่ะจัดสายตรวจนะคะเพิ่มความเข้มและความถี่ในการออกตรวจตราพื้นที่นะคะโดยเฉพาะช่วงเวลาที่เด็กไปโรงเรียนแล้วก็กลับบ้านหลังเลิกเรียนปกติรวมทั้งเลิกเรียนพิเศษด้วยค่ะประการที่5เพื่อให้เกิดผลการปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมนะคะท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งให้จเรตำรวจนะคะออกไปตรวจราชการทุกครั้งเนี่ยให้ตรวจว่าโรงพักต่างๆมีการทำข้อมูลต่างๆหรือว่ามีผลการปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมเป็นหนังสือไว้ด้วยหรือไม่นะคะ ส่วนประการที่6นะคะส่วนผู้บังคับบัญชาระดับตร.ค่ะในสายป้องกันและปราบปรามเนี่ยก็ต้องไปควบคุมกำกับดูแลอีกชั้นหนึ่งนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะหากปรากฏข้อมูลว่ามีการปล่อยปละละเลยในพื้นที่ใดนะคะสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะจะพิจารณาข้อบกพร่องผู้บังคับบัญชาตามสมควรแก่กรณีนะคะสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ขอความร่วมมือมายังพี่น้องสื่อมวลชนรวมทั้งประชาชนด้วยนะคะช่วยกันสังเกตสิ่งปกติแล้วก็ช่วยกันดูแลเด็กและเยาวชนของเรานะคะหากพบสิ่งผิดปกติที่เด็กจะทะเลาะวิวาทหรือว่าเกิดการประทุษร้ายต่อทรัพย์ของเด็กเนี่ยให้รีบแจ้งตำรวจที่อยู่ใกล้ทันทีนะคะรวมทั้งให้รีบโทรศัพท์แจ้ง191หรือว่า1599ตลอด24ชั่วโมงด้วยค่ะขอขอบคุณมาณที่นี้ค่ะ